สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดดาพารวยนะคะ ค่ะตอนนี้เอดดาพารวยก็จะมาตามแนวทางต่องวดที่วัดกุดแห่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันนะคะ
ผ่อนคันไหน
ผ่อนคันนู้นอยู่ค่ะ
อ๋อ ไปขึ้นเงินไปเจอกันมาเนี่ย
จ้าไปเจอกับพ่อ
อ่าแม่ดากำลังขึ้นเงินพอดีเลยสามใบสามหมื่นหกเออหมื่นเท่าไหร่นะหมื่นสอง
หมื่นหนึ่งพันค่ะ
อ๋อได้หมื่นหนึ่ง
อ๋อถูกเลขท้าย
ก็ไม่ถูกใช่ไหม
ค่ะ จ้านึกว่าไม่ถูกพอดีกลับไปบ้าน เลยไปตรวจใหม่ตรวจเมื่อเช้านี้ค่ะ
อ๋อก็เลย
ก็เลยได้สามใบ
ไปขึ้นเงินเจอตะปืด
ได้เจอตะปื๊ดไปขึ้นเหมือนกัน
อ๋อตะปืด
ตะปื๊ดก็ไปขึ้นเลขท้ายสองตัวแปดสามสาม
อ๋อมีตะ
นี่นี่นี่เงิน
ใบ
โอ้แน่เงินตะปืด
จ้า ค่ะ
คนโชคดีไปเจอ
นี่เงินขึ้นหวย
คนโชค <laughs> คนโชค
กัน
มัน
ดีเลยครับ
งวดนี้ก็ได้แล้วเด้อค่ะ
หวยมันหวย
ค่ะ
ถามตะปืดพอดีตะปืดบอกตัวเลขปุ๊บปูมาเพิ่นเข้าไปในตรงองค์พญานาคสีขาวสีทอง
โอ้ จ้า โอ
อยู่ใต้
้
ล่ะค่ะ
นั่น
โอ้ยขนลุกเลย
นั่งงูตัวเป็นแล้วเข้าไปหน้า
ค่ะแมนค่ะ
โอ้เป็น
ครับ
นี่
งู
เขามาให้โชค
เพิ่นเรื่อยมานี่เพิ่นก็หามองเขามองเขา
โอ
พอ้ดีเพิ่นเข้าไปปุ๊บ
จ้า
ด่ากลับมาเลยเนาะค่ะดา
อ๋อจ้า
ทีนี้พอตะปืดไปนั่งตรงนั้น
พารวยกลับมาเลย
เดี๋ยวจะออกมาสวัสดีตะปืดอีกนะ
ไม่เป็นไรเขาทำอะไรไม่ทำอะไรเราอยู่แล้ว
<laughs> จ้า
ใช่เพิ่นไม่ทำหรอก
อืม
ท่านไม่ทำหรอกเห็นไหม
เราไม่ได้ทำอะไรเพิ่น
เวลามาจะส่องส่องเข้าไปแต่ด้านในเนาะ
นั่นได้หาง
อ๋อ
อืมต้องส่องรอบๆมา
หกเก้า
หางเพิ่นยังเห็นอยู่
คูณหกศูนย์ครับ
เห็นไหมมีเจตแล้วท่านมา
อืม
เนาะ
เอาเจ็ดไปใส่เด้อทีนี้
งูนี่ก็หนึ่งนะงูเนี่ยมันหนึ่ง
จ้า
เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดนั่นแหละ
เป็นหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
นั่น
เจ็ด
อืมหนึ่ง
เออ
หนึ่งเจ็ดใช่
เจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดอ่ะหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันเนาะ
อ่า
ศูนย์หนึ่งเจ็ดตะปืด
เอาเลยขอพี่พี่ตามตามสบายเลยเพราะอาชีพพวกพี่คือหาเงินไปให้ YouTube เอาเงินมาให้ หาข่าวหาข่าว
ครับ
หาข่าวค่ะ หาข่าวไปฝาก
ไม่ใช่
สะพาน
เอฟซี
หาเงิน
บุญ
ค่ะ
ไปให้ครับ
ค่ะเป็นสะพานบุญ
ถ้าแม่ดาไม่ได้ข่าวไปลงแม่ดาก็แย่เด้อแม่ดาต้องได้ข่าวไป
จ้าจ้า
ให้เอฟ
จ้า
ซี ได้เห็นว่าเออนี่มันแม่ดามี
แนวทางต่องวดนะครับ
โอกาส
ค่ะ
อืม
เป็นสะพานบุญเนาะตะปืด
เป็นสะพานบุญนะคะ
จ้ะ แล้วมีชื่อพวกนั้นไหมเจ้ามีชื่อตรงนั้น
สาธุด้วยนะคะ
เข้าเต็มเต็มนะครับถ้าเข้าเต็มเต็ม
เจ้าแม่ขอนแก่น
ค่ะ
ก็
เชิญเจ้าแม่กินข้าวด้วยเด้อวันนี้เด้อ
ได้โชคได้
<laughs>
อ่า
ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะได้โชคได้ลาภกันทุกผู้ทุกคนนะครับได้
โอ้หางคนยังอยู่นั่นยังเห็นอยู่
เจ้าแม่มา
ไปไปเกินเงินเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี่นะครับหลังจากที่มาบ้านพ่อเฮห้านะครับเนาะเมื่อบ้านเนี่ย
ผมก็ทำบุญกับพระอาจารย์อาจารย์ให้
ค่ะ
ไปตรวจรางวัลอยู่บ้านพ่อเฮห้าบ่ถือ
บ่เห็น
บ่เห็น
บ่ถือนะครับจังไดก็บ่ถือนะ
บ่ถืออีหลีวานตรวจแล้ว
ผมก็นั่งคว้าตกอยู่ผู้เดียว ก็เลยไป นอนอยู่ไอ้ศาลไอ้ปูแสน
ให้ฟรีจ้ะ
ปู่แสนคำ
ค่ำ
ท่านจะเอาไปไหนที่ไหนก็ได้
ไปนอนอยู่ศาลปูแสนค่ำไปขอโชคครับ
จะให้ใครก็ได้แล้วแต่เจ้า
กะว่ากันลูกหลานบ่บ่ได้โชคงวดนี้ลูกหลานบ่มีเงินค่าน้ำมันคักๆนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็เหลืออยู่ ขีดเดียวนะครับน่าใกล้จะเบิดแล้ว
ครับ
ไปนอนอยู่เบิดขึ้นนอนหนาวอยู่กับเมียสองคนอยู่ในป่านะครับอยู่กลางป่ากลางตรงหน้าเลย ก็ไปจุดธูปได้ตัวเลขไอ้สี่สี่สองเนาะจุดธูปขอโชคเพิ่นตองวดได้เลขสี่สี่สองก็คือที่ศาลปู่แสนค่ำเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาสอง
ค่ะ
สามห้านะครับ ให้ตัวเลขงวดที่แล้วนะครับ คือเข่าสามตัว
โอ
บาทที่นี่บาทที่นี่ฝนพักด้วยก็เลยไปนอนอยู่หัน
้ เมื่อคืนนี่
ครับไปนอนขอตองวด ไปนอนขอตองวดบาทที่นี่ นอนเตือนขึ้นมายังเมื่อเช้าก็เลย ตรวจลอตเตอรี่เบิ่งอีกจักรอบกันหน้านะครับ ตรวจลอตเตอรี่ ก็เลยได้ตัวเลขนี่แหละครับ
ห้าสองสอง
ห้าสองสองได้ลอตเตอรี่
เกือบจะถูกรางวัลที่
เลขท้าย
เลขท้ายสามตัว
ห้าแต่ผิดสามตัวหน้าของรางวัลที่ห้า
ว่าที่ถือรางวัลที่ห้ากับ กับบ่ถือนะครับกับพิษไปแต้มเดียว
รางวัลที่ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ที่ศาลเพิ่นให้เพิ่นได้ตัวใดของเมื่อเมื่อคืนที่ไปขอ
ก็คือ เมื่อคืนที่ไปขอนี่ได้ สี่สี่สองนะครับ
สี่สี่
สี่สี่สอง
ครับได้สี่
สอง
จ้ะ
สี่สองครับเพราะว่างวดที่แล้วผมไปครับดาพระรวยเนาะแล้วก็มีแม่ขี้สอนเพิ่นเป็นไอ
ค่ะ
เป็นผู้พาทำพิธีเพราะว่าแม่ขี้สอนเพิ่นก็เก่งในเรื่องของพวกนี้นะครับ เพิ่นกับพาทำพิธีก็ได้ตัวเลขสองสามห้าครับ
ค่ะ
สองสามห้า
จ้ะ
ครับ
ตรง
ตรงตรง
ตรงๆนะครับได้ตัวเลขสองสามห้า
ๆแต่บ่ได้ซื้อบ่ค่ะ
บอด
ครับ ก็คือมันซื้อซื้อบ่ได้นะครับ มันเขาเขาเอามาขึ้นนะนะ
อ๋อค่ะ
มันซื้อบ่ได้ก็เลย
อ๋อ
ก็เลยมาเสี่ยงลอตเตอรี่นี่แหละครับ ก็เลยได้ได้ลอตเตอรี่ไป
สามใบ
ก็ได้ลอตเตอรี่สามใบเลขท้ายไปพ่อพ่อปืนพอดีไปขึ้นเงินเมื่อเช้านี่ครับอยู่พี่บุญรักเข้านี่แหละครับ
เลขท้าย
ค่ะ
อืมครับ
ก็เลยได้ได้โชคไปก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปได้ได้มีเงินค่าน้ำมันมาเฮ็ด
ส่งผลผ้าด้วย
พอได้
ยูทูบต่อนะครับ
พอได้ไปหาตัวเลขแนวทาง
ครับ ก็ได้
ให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เอาย้ำตัวเลขที่ขอเมื่อคืนนะครับ
นะครับ ย้ำตัวเลขที่ขอเมื่อคืนนะครับ ก็คือสี่สี่สองนะครับ เป็นตัวเลขต่องวดนะครับของ
สี่สี่สอง
ครับของศาลปูแสนค่ำนะครับเนาะของศาลปูแสนแสนค่ำครับ
ศาลปู่แสนคำ
ปู่แสน
ค่ะ
อยู่บ้านเต้าไห่นะครับ
คำนะครับ
เด้อ ปูแสนค่ำบ้านเต้าไห่นะครับ
สี่สี่สองเนาะค่ะ
ครับ
บ้านเต้า
ครับ
งวดที่แล้ว
ไห่บ่ครับ
ครับบ้านเต้าไห่เฮ้านี่แหละครับใกล้ๆเฮ้านี่แหละครับ
โอ้บ้านเต้าไห่
บ้านเตาไฮ
ครับ
ค่ะบ้าน
ครับบ้านเต้าไห่
ตำบลเต้าไห่อำเภอเพ็ญนี่ตัวนี้
ครับครับก็คืออยู่หันเลยครับอยู่
ค่ะ โอ้ยงวดที่แล้วขอได้สองสามห้าตรงๆเลยตัวนี้
ครับสองสามหาตรงๆโดยการพระทำพิธีของแม่ขี้สอนนะครับ
ค่ะ
โอ้แม่ชีสอน
แม่ขี้สอนเพิ่นเป็นผู้พระทำพิธีก็คือผู้ใดอยากจะให้เพิ่นสวดเสริมดวงอหยังก็คือแม่ขี้สอนเพิ่นจะ เฮ็ดเรื่องนี้ให้ก็คือจะได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนทุกคนนะครับ
ค่ะ
ก็คือผู้ใดได้มีอหยังไปให้แม่ขี้สอนเพิ่น สะเดาะเคราะห์ไปหยังให้พวกนี้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็มีโชคมีลาภนะครับ
ค่ะ
ก็คือแม่ขี้สอนเพิ่นก็เคยทักผมว่า ตัวน่ะสิสิได้โชคได้ลาภเด้อผมก็บ่เสียเด้อ เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้นะครับ เพิ่นก็เลยผูกแขนให้รับเป็นลูกเป็นหลานเพิ่น
ค่ะ
ก็ได้ได้ทำคลิปอยู่มือมือไป ไปจุดธูปที่ว่ามีอหยังมาเข้าดาบพระรวยนะครับ
ค่ะ
ก็คือแบบว่ามีเหมือนกับ มีสิ่งลี้ลับเนาะมามาเข้าดาบพระรวยแล้วก็ ก็เลยได้ตัวเลขนี่แหละครับสองสองสามหามานี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ
นี่นะครับครับผม
เอา
ขอบคุณครับ
ค่
ขอบคุณขอบคุณฝ
ค่ะขอบคุณ
ะ
นฟ้ารวยครับขอบคุณ
ฝนผ้ารวยค่
ครับผมครับผม
ครับ
ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็
นั่น
ก็เพิ่นก็มาเลย เพิ่นก็มาเรื่อยเข้าไปเลยค่ะ
อืมจ้ะ
ครับ
ต้นไม้ต้นใหม่ไหนนะคะ
ก็มีหลายๆช่องใหญ่อยู่ที่เพิ่นไปทำ
เดี๋ยวให้ตาปื้อพาไป
จ้ะ
ข่าวก็ก็ได้เลขตัวนี้ไป
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะค่อยให้ตาปื๊ดพาไปดู
ไปลงให้เอฟซี
เดี๋ยวเพิ่นกำลังจะออกมา
แนวทางนะคะ
เพิ่นเพิ่นกำลังสิออกมา
องค์สีทองเนี่ยอาจจะเป็นปู่มุจลินอหยังเป็นสีบ่ค่ะ
ครับผมเหมือนกับวันที่วังคำชะโนด
ค่ะ
อันนี้เขากับบรูเนาะ
เนี่ยเนี่ยเลย
เพิ่นเลื่อยเข้าไปอยู่ใต้องค์นั่นล่ะ
แต่ตอนนี้มี เยอะไปนั้นหนึ่งตัว
ใต้ฐานสีทององค์
ไปเขียนเลข
จ้า
ปู่มุจลินนะคะสีทอง
ให้แก้บนการ
แมนบ่ค่ะ
ทององค์เล็กค่ะ
ค่ะองค์เล็ก
องค์ปู่มุจลิน
แต่นี่หาน้อยที่พ่อสอเราเป็นหาน้อย
เพราะว่าองค์องค์ปู่ศรีสุโธสิแม่นเพิ่นองค์ใหญ่พุ่นเนาะ
องค์ใหญ่
อ่า
น้อย
ค่ะ
เพิ่นกำลังออกมาอยู่ใต้แล้วเดี๋ยวเพิ่น
ก็คือออกทุกวัน
อืม
ก็ออกมาดอก
เพิ่นสิออกมาเอง
อืม
แต่ว่าก็
เราถอยทับก่อนนะคะ เดี๋ยวเอสมินถอยทับก่อนนะคะ เพราะว่า
แต่ว่าก็
เจ้าที่องค์ใหญ่นะคะ อยู่ข้างในค่ะ
ก็ใหญ่อยู่เด้ค่ะก็ใหญ่อยู่
จ้า
องค์ใหญ่มาเลย
เนาะ
จ้า
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อห้าน้อยนะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
หืม
ตัวลายๆค่ะอยู่ข้างอิฐค่ะ
ใช่
เออนี่นี่
เขาเรียกงูอะไรนะคะ
ขยาย มันขยาย อะ โอ้วันนี้วันศุกร์ นี่ลาว เห็นปะ
เห็นค่ะ นี่ค่ะ
เพิ่นเพิ่นออกมาจากคุณแล้ว
ไม่แต่แกนี่จอของบัวล่างเขาบอก ครับเขาบอก
ตอนนี้เข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ
ออกสี่สี่
ค่ะเดี๋ยวเอสถ่ายบริเวณรอบๆ ภายในศาลานี่ค่ะเพราะว่าเห็น องค์เจ้าที่ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะคืออยู่มุมนี้นะคะ
ไม่ลาเรามีงูนะไม่ลาเลย
ค่ะนี่ไงคะเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ
โอเค
ตัวอย่างใหญ่ ค่ะ
ไปแล้วครับ
ถ้าเกิดสามารถสองนี่รวยกว่านี้อีกดังกว่านี้อีกเฮหูดา
ค่ะ
ถ้าซื้อขึ้นก็ได้ตรงๆนะแต่ประเปิดเนาะ
ตะไม เออนั่นแหละ
ก็ได้สามตัว
อืม
ซื้อขึ้นซื้อลงเพราะว่าปล่อยแค่เม็ดเดียวเราก็
ใช่
กันไว้คือซื้อขึ้นซื้อลง
อันนี้เอาไปตัดสองหางเองผมอ่ะตัดแค่สามห้ากับหนึ่งห้าเองนะ
อ
โอื
ม้ค่ะ
มาพอตัว
ค่ะอันนี้ก็ เป็นงวดของเมื่อกี้นี่นะคะ ที่ทางวัดกุดแห่ได้ให้ไว้แล้วก็แอดก็ได้มาทำคลิปออกไปนะคะค่ะก็ได้เข้าสามห้านะคะ ค่ะทางวัดก็ให้สามห้าหนึ่ง แต่ก็เข้าสามห้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอสจะ ไปถามพ่อปื๊ดต่องวดนะคะ ว่าต่องวดจะเป็นแนวทางตัวไหนนะคะ ค่ะยังไงก็ติดตามรับชมกับทางช่องเอสดาพารวยนะคะ
พ่อนะคะ
อาจจะพอๆกันนะครับเนาะ
วันที่สิบเก้าเด้อ
พ่อครับ
ปู่จะปล่อยวันที่สิบเก้านะคะ
ครับ
ครับ
ปู่จะปล่อยวันที่สิบเก้า
เที่ยงเก้านาทีเด้อ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นเลข
วันที่สิบเก้า
อันนี้น้อยนะครับ
ลาวนะคะ
รอครับ
อันนี้ห้าน้อยนะครับ
เป็นเลขลาว
รอ
อันนี้ห้าน้อยวัด
ของวันที่สิบ
รอรับโชค
กุดแห่นะครับ
เจ็ดนะคะของวัดกุดแห่จากพ่อปื๊ด
ครับวันที่สิบเก้า จะมีเด็ด
ห้าน้อยนะครับ
เอามาฝากเอฟซีทุกท่านนะคะ
ๆเพราะว่าพี่น้องสิมาวัดกุดแห่เองก็ได้เด้อครับ วันที่สิบเก้าครับ
ห้าน้อยวัดกุดแห่
วันนี้เมื่อนี้วันที่สิบเจ็ดเหรอครับ
เดี๋ยวมันจะออกมา
เพิ่นกำลังออกมาเพิ่นอยู่ตู้แดงแล้วแม่
มื้ออื่นกับสิบเก้านะครับ
นี่เขากำลังจะออก
ค่ะ อันนี้คือฮานอยจากวัดกุดแห่นะคะ
มันก็คือเป็นเป็นหนังสือเป็นเขียนม่นต์นะครับเนาะ
ครับหนังสือธรรมะครับหนังสือธรรมะ
เพิ่นเข้าไปเขียน
อยู่แขนด้านซ้ายไม่มาค่ะตะเปิด
จ้าอยู่แขนด้านซ้ายไปมองดูเลย
อืมมี มีอะไรคะ
มันไปดูครับไปดูเห็นเองจะเห็นเองเลย
โอ้ค่ะ
แขนปู่ชีพขาวค่ะ
เป็นแขนปู่ชีปะขาวนะคะ
ครับที่แขนนะครับที่แขนที่ที่ไม่ได้ห่มผ้า
ค่ะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งทางช่องเอสดาพารวยจะพาเข้าไปชมนะคะ
ปู่ชีพขาวนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะองค์เนี่ยถ้ามาเมื่อไหร่นี้โอ้เลขที่เข้าเป็นว่าเล่นเลย
ค่ะ
นี่แหละ
ค่ะ
แม่ดาก็จะได้ อันนี้สงไปมีค่างวดรถค่างวดรถเวลาเท่าไหร่
หกพันห้าร้อยยี่สิบบาทค่ะ
โอ้ไม่เยอะไม่เยอะเขาผ่อนกันเป็นหมื่นนะไอ้นวราเนี่ย
อืม
อะไรไม่ใช่นวราแล้ว
มันไม่มีมันก็เยอะไง พอเปิดค่าน้ำมันอีก
ไม่เยอะไม่เยอะ เมื่อกี้แม่ดาฟันมันตั้งหมื่นกว่า
ค่าน้ำมัน ค่าขายพ่อเปิดอีกไง
เมื่อกี้นี่แม่ดาฟันมันตั้งหมื่นกว่า
เอาเอาให้ค่างวดรถหมดแล้วค่ะ ค่างวดรถกินไปแล้วคนยังไม่ทันได้กินเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่างวดรถจ่ายที่บ้านแดงบ่
จ้ะจ่ายที่นั่นเลย
อ๋อ
ธนาคารที่นั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เบิ่งแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวทางช่องก็จะ ไป ตามแนวทางให้นะคะก็จะพาไปส่อง ปู่ชีปะขาวนะ เห็นพ่อปื๊ดว่าแขนข้างซ้ายของปู่ ชีปะขาว มีอะไรนะคะ พอดีเอสก็ยังไม่ทันได้ไปส่องดูนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปส่องดูนะคะว่า ทางพ่อปื๊ดจะ
เชิญปูมาเนาะค่ะวันที่ยี่สิบเก้า อ๋อวันนี้ค่ะวันที่เก้าวันที่เก้าเนาะ
วันที่เก้าค่ะ ค่ะ วันที่เก้าค่ะ
วันที่เก้าเนาะค่ะปูเขามาวัดกุฎแฮปุ๊บเลขกับเขาเลยนะคะตรงๆเลยสามห้านะคะ แต่ตะเปือท่านบอกว่า ด้านซ้ายให้ไปดูเองนะคะด้านนี้ละด้านนี้ละ
ค่ะ
แล้วบอบอก <laughs> แล้วมิตรว่าไปเลยเดี๋ยวมันก็จะเห็นนะสั่น
ให้มาดูด้วยตาตัวเองนะคะ
ค่ะ
ว่าจะมีโชคมีลาภ
แล้วว่า ติดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ส่องเข้าไปนะคะ เอา แม่นด้านนี้บ่ล่ะค่ะ
อันนี้ขวาค่ะ
แม่นบ่ แล้วว่าด้านที่ไม่ใส่ผ้า บ่รู้ว่าด้านไหนเดี๋ยวไปดู
ไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ค่ะแต่อ้อมมาด้านหลังเด็ก
เดี๋ยวไป ให้ดาดาเดินไปดูเด้อ
ค่ะ
ถ้ามาเอากล้องเข้าไปถ่ายเลยเดี๋ยวมันจะเห็นนะสั่น เห็นบ่ดา
ไม่เห็นเลย
แกบอกว่าด้านที่ไม่ใส่ผ้านะ
ค่ะ
ด้านนี้นะ ด้านไม่ใส่ผ้า
เป็นเลขหรือเปล่าเนาะ
ใช่ตัวเลขแหละ แกบอกว่าอยู่ไหล่ อยู่แขน ไปเลยเดี๋ยวจะเห็นด้านที่ไม่ใส่ผ้าว่าสั้น เอาค่ะท่านผู้ชมเบิงซอยในเด้อ
เรามาดูมาชมด้วยกันนะคะ
คุณราตรีย่าตามปูข้ามแสนไห่แดงเด้อจ้าเอาคือ คือวางสั่นค่ะ เอาเดี๋ยวเบิ่ง ดูก่อนนะคะ แต่ตะปื้ดบอกว่าอยู่แขน
เขียนซ้าย
เอา จ้างก็บ่เห็นกายแอดกำลังหามุมหานี่กันยางอยู่ค่ะยังบ่นิ่งนะคะ ก็ต้องหามุมหาหยังแล้วค่ะ ถ้าเห็นแล้วก็จะนิ่งๆให้เนาะค่ะ ช่วงเฮายางช่วงเฮาหามันอาจจะบ่นิ่งนะคะ
โอ้ย ตรงราวนมหรือเปล่าคะ
เห็นแล้วบ่
เห็นเป็น เห็นเป็นเจ็ดสอง ราวนมจะอยู่ตรงข้ามกับ ไม้กระเท้าแกค่ะ
น่าจะใช่เพราะว่าตะปื๊ดแกบอกว่าอยู่ด้านที่ไม่ใส่เสื้อ
ค่ะ เห็นเป็นเจ็ดสอง เห็นชัด
ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะออมไปชี้ให้ดูนะคะ
อยู่อำเภอพิบูลรักษ์อยู่บ้านนานกหงส์อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะคะนะคะ
ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพาไปดู
ทางช่องเอดดาพารวยจะพาไป
แต่ว่ายังบ่รู้ว่าตัวเลขที่ต่างนะคะต้องรอดูตัวเลขที่เทวดา
ส่องดูแนวทางอยู่ตรงต้นไม้นะคะ ค่ะเห็นพ่อปืน
ว่าอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
เห็นพ่อปืนว่าตรงต้นไม้ก็มี
ว่าตัวเลขคือตัว ไม่โศกไม่ต้อง
เลขนะคะ
ค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ
เอสก็เลย จะไปส่องให้ชมกันนะคะ
นี่ค่ะชัดมากเลย
โอ้ต้นนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะนี่ สามตัวเรียงกันเลยค่ะ
จ้ะ
เอาให้ดาดูก่อนว่าจะเห็นเป็นตัวอะไร
จะให้ดาตีก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจดา ว่าดาเห็นเป็น สี่ตัวนะคะ
เห็นสี่ตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้คือเป็นเจ็ดนะ
อ๋อเห็น
ค่ะ เนี่ยเป็นเจ็ด
เห็นอยู่ข้างบนด้วย
จ้ะเจ็ดอันนี้เป็นศูนย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งอันนี้ก็เป็นเจ็ดค่ะ
ชัดมาก
ค่ะ
แม่นค่ะหลายๆคนก็ว่าเห็นเป็นเจ็ดแต่ว่าตะปืนเราจะเห็นบ่คือ
จ้ะ
ตะปืนเราสิบอกว่าศูนย์หนึ่งสาม
เอาเหรอคะ
ค่ะนี่ตะปืนแกบอกนะอันนี้คือตะปืดนะคะแกบอกว่าเป็นสาม
ค่ะอันนี้เป็น แนวทางของตาปื้นนะคะ ที่เกเห็นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างคนต่างมุมเนาะค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าทาง แอดมินหลายๆคนก็เห็นเป็นเลขเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าเฮากะเอาตามตะปืดน้ำเนาะค่ะเพราะว่าตะปืดเราอยู่วัดกุฎแฮเพิ่นอาจจะมี
จ้า
เส้นทางนี้เนาะค่ะเนาะ
จ้าใช่ค่ะ
อันนี้เฮาก็ตามเพิ่นน้ำแล้วก็ตามสายตาเฮาน้ำคือ
จ้า
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งเจ็ด
จ้า
ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งน้ำเนาะค่ะ
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ตีช่วยๆกันนะคะ ว่า เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนนะคะ
ก็บ่แน่ค่ะถ้าวันที่สิบเก้าขึ้นกระดานตัวนี้
ค่ะ
เนาะค่ะเฮาก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนที่เพิ่นแม่นเพิ่นขึ้นปุ๊บเฮาก็ค่อยเพิ่มอีกก็ได้ค่ะ
<laughs> จ้า จ้า
เพราะว่าบางคนว่าคันเลขวัดกุญแฮขึ้นปุ๊บจะซื้อบ่ได้
ค่ะ
เก้าเด้อ
แต่ที่พระอาจารย์เห็นอยู่ปากจระเข้นะคะต่องวดนะคะสามเก้าหนึ่งนะคะ
ห้องนี้ครับ ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมา ใครอยากทำบุญตรงไหนก็ได้เลยเด้อแต่ว่า
ค่ะเดี๋ยวทางช่องจะเข้าไปส่อง ดูแนวทางให้นะคะ
เอาวันที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้านะครับ สำหรับการเข้าเงิน
วันที่สิบเก้าแน่นอนเลย
ลองเอาไปเสี่ยงทายเบิ่งนะครับเนาะ
สองตัวเลข
ครับ
เนาะไปเสี่ยงทายเบิ่งหรือ ผู้ใดมักชอบก็หยิบไว้นะครับเนาะผู้ใดมักชอบก็หยิบไว้
เลขมันสวยไงก็หยิบไว้แล้วครับ
เลขสวย
เป็นตัวใดเนาะ บ่ค่อยชัดปานใด
ขอให้พี่ป้าน้าอาเป็นสะพานบุญครับชื่อเจ้าคงอยู่ในกระดาษเลยใช่ไหม
ครับมีมีครับ มีโชคมีลาภนะครับเนาะเข้ามาร่วมบุญ
อยู่วัดกุฎแห่นี่ไม่พลาดหรอกผมอยู่ไม่ได้เพราะผมถูกหวยเนี่ยผมอ่ะ ถ้าไม่ถูกหวยไม่มีรายได้อะไรถูกหวยเรื่อยๆมันนี่ก็ถูกหลายพันอยู่ ถูกกับทุกงวดอ่ะหวยอ่ะ
ค่ะทางเอสก็ขยายให้ดูนะคะ เพราะเอสเห็น อยู่ตรง จอมปลวกนะคะ อันแรกนะคะ
เห็นเป็นเลขใดเนาะซองเอาเด้อพี่น้อง ซองเอาโชคไปโชคมันเนาะ
จ้า
อยู่ที่จอมปลวก วัดกุดแห่เฮาค่ะ จอมปลวกจอมแรก
ออกออกขึ้นเกณฑ์มากเลย
อันนี้ก็เป็นแนวทางของงวดที่แล้วนะคะ ถ้าวันที่สิบเก้านี้เดี๋ยวเอส บนกระดานก็เป็นงวดที่แล้วนะคะสามห้าหนึ่งก็เป็นงวดที่แล้วนะคะ ก็เข้าสามห้านะคะ ของวัดกุดแห่นะคะ ค่ะเดี๋ยววันที่สิบเก้าทางช่องเอดาพารวยก็จะมา ส่องแนวทางให้อีกนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้เอดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ